ไม่สำเร็จลุล่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมาอธิบายต้องมาตามต้องมา ต้องมา เอ่อต้องมามาเสียเวลาเสียอะไรทุกอย่าง นะครับ สูญเปล่าการการตอบสนองประชาชนได้ ความไม่คุ้มค่าความอะไรต่างๆไม่คุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของการทำที่สุดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือโอกาสนี้ได้เป็นการพูดคุยสำหรับ ทุกท่านคนที่มาฟังนะครับก็ถือว่า ได้ได้ฟังความคิดของผม ถ่ายทอดให้ถูกแล้วครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตพูดคุยก่อน ทุกคนต้อง ต้องเข้าใจ คำว่าเพชรบูรณ์เมืองอยู่สบายต้องเข้าใจคำนี้เมื่อวานก่อนเมื่อวานขับรถไป ไปดูที่ต่างๆที่น้ำท่วมเมื่อวันก่อน ก็แสดงว่าคนเพชรบูรณ์ของเราเองเนี่ยยังไม่เข้าใจคำว่าเราไม่เคยใช้ใช้คำว่าเพชรบูรณ์เมืองน่าอยู่เลย ไม่มี มีรัฐบาลเองโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนและผู้บริหาร จะต้องเข้าใจบทบาทของคำคำว่าเพชรบูรณ์เมืองอยู่สบายให้ชัดเจน เรื่องง่ายๆนะ ความสบายเกิดจากตรงไหนเกิดจากการไปมาสะดวกการจราจรสะดวก
ขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะคิดว่าบางคนนี้บาง อยู่แต่งานในหน้าที่ ตอบได้เฉพาะในหน้าที่ โดยที่อย่างเช่นชาวบ้านถามว่า ฉันจะเจาะฟุตบาทเอารถเข้าบ้านเนี่ยติด